สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำลาบเป็ดกันนะครับ สำหรับการทำลาบเป็ดนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะต้องทำการลอกหนังเป็ดออกจากตัวเป็ดก่อนนะครับ วิธีการลอกหนังเป็ดให้ง่ายนะครับ เราจะเป่าลมเข้าไปที่ใต้ผิวหนังเป็ดก่อนนะครับ สำหรับวิธีการลอกหนังเป็ดและการชำแหละเนื้อเป็ดแบบละเอียดนะครับ ดูได้ที่คลิปวิธีลอกหนังเป็ดตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ระหว่างที่เราทำการลอกหนังเป็ดนะครับ เราก็จะต้มน้ำแกงเตรียมไว้เลยนะครับ สำหรับเครื่องเทศในการต้มน้ำแกงก็จะมีรากผักชี ใบมะกรูด ตะไคร้นะครับ แล้วก็ข่า ปรุงรสด้วยเกลือนะครับ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ เบื้องต้นก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปชิมรสชาติกันทีหลัง สำหรับวิธีการลอกหนังเป็ดนะครับ เพื่อนๆสามารถดูวิธีการลอกหนังเป็ดแบบละเอียดได้ที่คลิปวิธีลอกหนังเป็ดและก็ชำแหละเนื้อเป็ดสำหรับทำลาบนะครับ ตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับพอน้ำแกงของเราเริ่มเดือดแล้วนะครับ เราก็จะใส่ตีนเป็ดลงไปต้มในน้ำแกงได้เลยนะครับ ปีกขานะครับ เราจะใส่ตีนเป็ดเราลงไปต้มในน้ำแกงไว้รอเลยนะครับ แล้วก็ปีกครับ สับให้เป็นชิ้นพอดีพอดีไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับกระดูกคอนะครับ ที่เราเลาะหนังออกมาแล้วเราก็สับเป็นท่อนๆนะครับ พอดีพอดีแล้วก็ลงไปต้มเลยนะครับ เมื่อเราลอกหนังเป็ดแล้วนะครับ เราก็จะเลาะเอาเนื้อในช่วงน่องช่วงสะโพกนะครับ เพื่อเอาไปรวมกับเนื้อหน้าอกนะครับ เราก็จะได้เนื้อที่ทำลาบเพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนเนื้อติดกระดูกเราก็จะสับลงไปในหม้อแกง ต้มเป็นน้ำซุปเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็ได้เนื้อเป็ดที่แล่ออกมาแล้วนะครับ เตรียมเอาไว้สับทำลาบเป็ดต่อไปนะครับ สำหรับเครื่องในนะครับ ตับก็จะมีดีเป็ดติดอยู่นะครับ ถ้าใครจะเอาดีเป็ดไปทาหัวเป็ดแล้วก็ไปย่าง ถ้าชอบแบบขมๆก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่ทานขมก็ตัดทิ้งไป แล้วเราก็จะเอาตับนะครับ ลงไปต้มในน้ำแกงนะครับ เอาตับลงไปต้มให้สุกนะครับ เพื่อที่จะมาซอยใส่กับลาบนะครับ แล้วก็หัวใจนะครับลงไปต้มเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไส้เป็ดที่ผ่าแล้วก็ล้างเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาลงไปต้มด้วยนะครับ ส่วนไตนะครับ หรือว่ากึ๋นเป็ดนะครับ ตรงเหลืองๆดำๆนี้นะครับ เราจะต้องขูดล้างออกให้หมดนะครับ ใช้ช้อนขูดนะครับ แล้วก็หนีบคีบออกนะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาด แล้วก็ลงไปต้มในหม้อเลยครับ สำหรับหม้อน้ำแกงนะครับ หม้อต้มน้ำซุปของเรา จะต้องคอยช้อนฟอง แล้วก็สิ่งสกปรกที่ลอยขึ้นมานะครับ ออกเรื่อยๆนะครับ รวมทั้งไขมันนะครับ มันเป็ดถ้า มากเกินไปเราก็ตักมันออกนะครับ เอาให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ เวลาเราทานจะได้ไม่เลี่ยนนะครับ ถ้าไขมันมากเกินไปก็จะกินไม่ค่อยอร่อยนะครับ ถ้าเยอะไปก็ตักออกนะครับ เราจะปรุงรสด้วยมะขามเปียกนะครับ ปรุงรสด้วยมะขามเปียกนะครับ เกลือชูรสนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ ระหว่างต้มไปเราก็คอยช้อนฟองออกนะครับ เดี๋ยวรสชาติน้ำแกงเดี๋ยวเรามาชิมกัน ทีหลังนะครับ ก่อนเสิร์ฟเราก็สามารถชิมรสชาติแล้วก็เติมได้นะครับ วิธีการเสิร์ฟก็จะเติมมะนาวพริกป่น เข้าไปอีกนะครับ คราวนี้เราก็มาสับเนื้อเป็ดกันนะครับ เตรียมทำลาบนะครับ สับให้ละเอียดนะครับ เนี่ยครับ เป็นเนื้อเป็ดที่เราสับไว้เรียบร้อยแล้ว เตรียมตัวเอาไปรวนทำลาบนะครับ เมื่อเราเอาหนังแล้วก็เครื่องในลงไปต้มในหม้อน้ำแกงของเรานะครับ เราก็ตัดหนังของเราขึ้นมาชิมว่าเปื่อยได้ที่หรือยังนะครับ ถ้าเปื่อยได้ที่แล้วก็ตักออกนะครับ รวมทั้งเครื่องในของเราทั้งหมดด้วยนะครับ เพื่อจะนำมาซอยใส่กับลาบเป็ดของเรานะครับ ส่วนกระดูกเป็ดนะครับ ตีนเป็ดเราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆจนเปื่อยได้ที่นะครับ ให้เนื้อเป็ดร่อนออกจากกระดูกเลยนะครับ จะได้ทานอร่อยๆนะครับ ต่อไปเราทำการหั่นหนังเป็ดกันนะครับ พยายามหั่นให้เป็นเส้นยาวๆนะครับ หั่นหนังเป็ดแล้วก็เครื่องในทั้งหมดเลยนะครับ สำหรับกึ๋นนะครับ หรือว่าไตเป็ดนะครับ เราก็จะหั่นเป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะครับ หัวใจนะครับ ก็จะซอยเป็นแผ่นเหมือนกันนะครับ บางๆนะครับ รวมทั้งไส้ด้วยนะครับ ไส้ก็จะหั่นเป็นท่อนๆ เป็นประมาณข้อนิ้วนะครับ หั่นเป็นท่อนๆประมาณข้อนิ้ว ตับก็เช่นกันนะครับ ซอยบางๆนะครับ เอาละครับ ได้เครื่องในแล้วก็หนังเป็ด ไว้แล้วนะครับ เราก็เก็บเอาไว้เตรียมรวนพร้อมกับเนื้อเป็ดนะครับ ต่อไปเราจะซอยต้นหอมนะครับ เตรียมเอาไว้ใส่ลาบเป็ดนะครับ ก็จะมีต้นหอมซอย แล้วเราก็จะซอยใบมะกรูดนะครับ เป็นเส้นบางๆนะครับ เตรียมไว้ใส่ลาบเป็ดนะครับ ก็สะระแหน่ครับ เด็ดเป็นใบเตรียมเอาไว้นะครับ เพื่อโรยหน้าลาบเป็ดของเรานะครับ ตามด้วยผักชีใบเลื่อยนะครับ หั่นเป็นข้อนะครับ หั่นเป็นท่อน ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับ ต่อไปเราจะมาทอดพริกแล้วก็ใบมะกรูดนะครับ พริกทอดใช้พริกแห้งนะครับ ใบมะกรูดที่จะนำมาทอดกรอบนะครับ พยายามให้สะเด็ดน้ำมากที่สุดนะครับ จะได้ไม่กระเด็นนะครับ เปิดไฟกลางไปทางแรงนะครับ แล้วก็ลงไปทอดแป๊บเดียวนะครับ พอใบมะกรูดเริ่มหดแล้วก็ตักขึ้นเลยนะครับ แป๊บเดียวนะครับก็กรอบครับ ส่วนพริกแห้งก็ทอดไม่นานเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการรวนเป็ดนะครับ เริ่มต้นด้วยการตักน้ำแกง ลงในกระทะหรือหม้อนะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ ใช้ไฟแรงนะครับ ให้น้ำแกง ที่ตักลงไปเดือดแล้วนะครับ ก็เอาเนื้อเป็ดลงไปรวนได้เลยนะครับ ใช้ไฟแรงนะครับ แล้วก็พยายามคน เนื้อเป็ดให้สุก โดยเร็วนะครับ ไม่ให้นานนะครับ ถ้าเนื้อเป็ด สุกนานเกินไป จะกระด้างนะครับ จะไม่ค่อยอร่อยนะครับ พยายามทำให้เนื้อเป็ดสุกให้เร็วที่สุดนะครับ พอเปลี่ยนสีแล้วนะครับ เนื้อเป็ดสีขาวนวลแบบนี้ก็สุกได้ที่แล้วนะครับ แล้วก็พยายามทำให้เนื้อร่อน ร่วนๆแบบนี้นะครับ เมื่อเนื้อเป็ดสุกแล้วนะครับ เราก็เอาเครื่องในแล้วก็หนังเป็ดที่เราซอยไว้นะครับ ลงไปผัด รวมกับ เนื้อเป็ดได้เลยครับ สูตรนี้เรียกว่าสูตรลวนนะครับ เราจะไม่ใช้น้ำมันในการผัดนะครับ เราจะเอาน้ำแกงลงไปผัดนะครับ เรียกว่าสูตรลวนสำหรับท่านที่ไม่ชอบ สูตรผัดมันๆนะครับ ก็ใช้สูตรนี้นะครับ ปรุงรสด้วยเกลือนะครับ นิดหน่อยนะครับ รสชาติเราปรุงเพิ่มได้นะครับ เราก็ค่อยๆชิมไปนะครับ ตามด้วยผงชูรสนะครับ ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ ถ้าใครไม่กินผงชูรสก็ไม่ต้องใส่นะครับ เราก็ชิมรสชาติดูได้นะครับ ว่าให้รสชาติออกเค็มๆนัวๆนิดหน่อยนะครับ ตามด้วยพริกป่นนะครับ เพิ่มความแซ่บให้กับลาบเป็ดนะครับ ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามใจชอบเลยนะครับ เติมน้ำปลานิดนึงนะครับ ให้มีกลิ่นหอมน้ำปลานิดนึง แล้วก็ตามด้วยมะนาวครับ ชอบเปรี้ยวแค่ไหนก็ตามใจชอบได้เลย สูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆนะครับ ใครทำก็อร่อยนะครับ ทำกินเองที่บ้านได้ง่ายๆ ทั้งอิ่มและก็อร่อยด้วยนะครับ ครับลองชิมรสชาติดูอีกทีนะครับ ถ้าพอใจแล้วก็เป็นอันใช้ได้ โรยด้วยใบมะกรูดซอยนะครับ เมื่อรสชาติเราได้ที่แล้วก็โรยด้วย หอมแดงซอยนะครับ แล้วก็ต้นหอม ผักชีใบเลื่อยนะครับ แล้วก็โรยหน้าด้วยสะระแหน่นะครับ สุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วให้ใส่ตอนท้ายนะครับ ถ้าใส่ตอนร้อนๆ ข้าวคั่วจะสุกแล้วก็เหนียวนะครับ ทำให้ลาบไม่น่ากินนะครับ ไม่อร่อยนะครับ เรียบร้อยครับ ลาบเป็ด สูตรง่ายๆนะครับ ใครทำก็อร่อย นะครับ ลองทำกันดูนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ